เอยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับเกม Blox Fruits อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำอะไรเกรียนๆกันนะ ก็บอกเลยว่าโคตรเกรียน จริงๆมันก็ไม่เกรียนหรอกทุกคน คือมันเป็นบั๊กนะครับทุกคน คือใครนะครับที่กำลังฟาร์มเหรียญโทเค็นอยู่นะ เนี่ยครับทุกคน โทเค็นโอนิผมบอกเลยว่ามันมีบั๊กคูณ 2 ครับจากบอส เวลาเราไปตีบอสอีเวนต์นะครับ เราจะได้ 300 แต่ผมเนี่ยได้รอบละ 600 เลยนะ ผมไม่ได้ขี้โมนะ ผมทำ4รอบติดเลยครับทุกคน วิธีทำเนี่ยก็ง่ายๆครับ อ่ะ อันดับแรกผมจะบอกตั้งแต่คนที่ยังไม่เคยเล่นอีเวนต์เลยนะ ก็ให้ทุกคนนะครับสังเกตที่เข็มทิศ มันจะมีวงกลมสีแดงเล็กๆอยู่ ให้เรานะครับเอาเมาส์ไปคลิก อ่ะ ทีเนี้ยมันก็จะพาเรานะครับไปหา NPC ที่ใกล้ที่สุด อ่ะ ของผมเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ครับ NPC เนี่ยมันจะชื่อโอนิ ให้เรานะครับคุยกับมัน ปั๊บ ทีนี้นะครับเขาก็จะวาร์ปเรานะครับมาที่อีเวนต์แล้ว ทีนี้นะครับบอสเนี่ยมันอยู่ตรงไหน บอสนะครับมันจะเกิดทุกๆพูดง่ายๆเนี่ยมันจะเกิดทุกๆที่ ลงท้ายด้วย 30 นาที อย่างเช่น 10โมง30 11โมง30 เกิดทุกๆชั่วโมงนะครับ แต่จะลงท้ายด้วย ครึ่งชั่วโมง อ่ะก็ประมาณนั้นแหละ หรือถ้าทุกคนงงนะครับ นี่เวลาเข้าเกมเนี่ยให้เราเดินชนประตู นี่เลยครับ มันก็จะบอกว่าอีก 16 นาทีเนี่ยบอสจะเกิด แล้วก็มันเป็นเวลา global นะ คือมันเกิดทุกเซิร์ฟเลยครับ เกิดพร้อมกัน มันไม่เกี่ยวกับเวลาเซิร์ฟเวอร์นะ มันเกี่ยวกับเวลาชีวิตจริงครับ อ่ะโอเค ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าบอสมันเกิดตอนไหนใช่ไหมครับ ทีนี้ครับวิธีในการทำเนี่ยง่ายมากทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็คือบอสเนี่ยมันจะเกิด 15 นาทีแล้วหายไปใช่ปะ เรานะครับมีหน้าที่จับเวลา อย่างเช่นผมเนี่ย คำนวณไว้ละว่าไอ้บอสตัวนี้นะครับ มันจะหายไปตอน45 นาที ทีเนี้ยตอน 44 นาทีนะครับ ผมก็จะจับเวลา แล้วผมจะเหลือสักประมาณ 5 วิ แล้วผมจะวิ่งเข้าไป แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้นะทุกคน ภารกิจสำคัญเลยคือต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ถ้าทุกคนตายนะครับ อด ทุกคนจะต้องอยู่จนกว่ามันนะครับจะวาร์ปเราออกมาข้างนอก ทีเนี้ยเราก็จะได้ 600 ครับทุกคน 600 โทเค็น เนี่ยครับทุกคน รอบที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งไปทำมานะครับ สดๆร้อนๆเลย ก็มีประมาณ 700 เนาะ คือ 600 เนี่ยรอบนึงนะครับ มันสุ่มได้ 2 ครั้งเลยนะ คือถือว่าเยอะมากๆ อันนี้จะเป็นคลิปที่ผมอัดเอาไว้นะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยผมโมหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ ที่ผมทดลองดู ก็เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ผมทำบั๊กเลยแล้วกันนะ อันนี้นะครับผมก็มาทำ damage ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็นี่เลยครับทุกคนไฮไลท์สำคัญเนี่ยคือเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่ามันจะหมดเวลาครับ คือถ้าเราเอาชีวิตรอดได้เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้แล้วครับทุกคน600เป็นไง เนี่ย600จริงๆนะ <laughs> แต่ว่าต้องบอกนิดนึงครับถ้ามีน้อยเนี่ยมันทำยากมากนะ แต่ว่าถ้าเรามีกันเยอะเราจะทำง่ายครับเพราะว่ามันจะมีคนที่โดน damage ตุยก่อนแต่เรารอดแต่ถ้าเราซวยโดน damage ตุยเนี่ยเราก็อาจจะอดนะ อ่ะก็เนี่ยครับอันนี้ผมทำกันแค่2คนเองนะทุกคน เนี่ยครับมันก็เลยแบบค่อนข้างทำยาก เพราะว่าบอสเนี่ยมันตีแรงมากนะทุกคนคือแบบใครที่เคยเข้าไปเล่นน่ะจะรู้เป็นอย่างดีนะครับว่า2 skill เนี่ยตายของจริงขนาดผลพระเนี่ยมันยังโดน2 skill เดี้ยงเลยนะ เนี่ยครับทุกคน ผมว่าผมเนี่ยพยายามเอาตัวรอดแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนดูคือมันแรงมากอะ คือเลือดผมหายแบบ <laughs> หายหวบหวบเลยนะคือแทบเอาตัวไม่รอดอะ เนี่ยครับทุกคนดูดิ เนี่ย แล้วก็โหกว่าเวลามันจะหมดแล้วกว่าเวลามันจะหมดเนี่ยมันมี delay ด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่า15แล้วมันหายเลยนะครับมันมี delay ด้วยนิดนึง เนี่ยผมก็รีบกลับเข้ามาเลย อันนี้ผมตายไปแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยมันง่ายกว่านี้ครับทุกคน แต่อันนี้ผมแบบแค่ทดลองเฉยๆเนาะ แต่ภายในเสี้ยววิเนี่ยถ้าใครนะครับมีอะไรที่สามารถพุ่งได้เนี่ยมันสามารถพุ่งเข้าไปแล้วก็ผ่านได้นะ อ่ะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมใช้3ดาบพุ่งเข้ามาครับ นี่แล้วมันก็หมดเวลาพอดีเลย พอดีหรือเปล่าก็ไม่ <laughs> อ่ะเนี่ยครับบอสมันหายไปละแต่ skill มันยังอยู่นะ อ่ะนี่ทุกคนเรียบร้อยครับผ่านแล้ว อันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่2ครับทุกคนคลิปที่2เนี่ยก็คือผมทดลองทำ damage ไปนิดนึงนะแล้วก็มายืนรอเวลาครับพอเวลาใกล้หมดเนี่ยค่อยวิ่งเข้าไปแต่ก็อย่างที่บอกครับผมเนี่ยทำกันแค่2คนแล้วบอสเนี่ยมันตีแรงนะ ซึ่งก็แทบจะไม่มีใครได้เลยนะแต่ผมก็ยังได้ครับ เนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมก็ตุยอ่ะนี่ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายพอผมตุยปุ๊บเนี่ยผมก็รีบเข้าไปใหม่ครับ อ่ะเห็นไหมแล้วก็เนี่ยครับบอสตายพอดีแล้วก็ได้คูณ2เหมือนเดิมนะ นี่เป็นไง600แต่ถ้าเล่นแบบปกติตีบอสตายนะครับมันได้แค่300นะ อันนี้มันเป็นบั๊กนะทุกคนแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะมีอะไรที่สามารถพุ่งได้เนี่ยเอามาใช้เลยครับเพราะภายในเสี้ยววิเนี่ยถ้าเราพุ่งเข้าไปทันอะเราก็ได้เหมือนเดิมนะ แต่ คือเราจะทำ damage เท่าไหร่เนี่ยไม่สำคัญครับคือยังไงเราต้องอยู่ในนี้เพราะถ้าเราไม่อยู่เนี่ยเราก็อด อ่ะนี่ครับทุกคน ได้ละ อันนี้ก็เป็นรอบที่2ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นรอบที่3นะครับรอบที่3เนี่ยก็คือผมจับนาฬิกาเอาก็คืออย่างที่บอกนะครับ44นาที สักประมาณ44นาที50วิ55วิอะครับเราค่อยวิ่งเข้าไปพอเราวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับบอสมันก็จะตายพอดี ถ้าเราจับเวลาเป๊ะนะแล้วก็จะไม่มีใครตายครับ นี่แค่นี้เลยทุกคนก็ผ่านแล้วครับ เนี่ยเราก็ได้600เป็นไงโคตรเกรียน ก็วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ดีมากๆแต่ว่าก็จะเสี่ยงมากๆด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเราเข้าไม่ทันเนี่ยเราก็อดเลยแต่ผมเนี่ยกะเวลาไว้แบบเป๊ะมากๆนะครับผมใช้มือถือเนี่ยในการจับเวลาเอานะ เนี่ยครับทุกคนสังเกตดูผมพุ่งเข้าไปปุ๊บบอสตายเลยครับ นี่มันขึ้นโอนิคอมมานเลย เรียบร้อย ได้แล้วครับแค่นี้เลย เนี่ยไม่มีใครตุยเลยนะแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นรอบแบบ final เลยรอบสุดท้ายรอบที่4นะครับก็คือผมเนี่ยทดลองโดยการที่ผมนะครับจะไม่ทำ damage เลยทุกคนไม่ทำ damage เลยครับคือผมจะยืนรอวินาทีสุดท้ายเลยก็คือไม่เข้าไปตีกับบอสเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็มีแนะนำตรงนี้นิดนึงครับก็คือรอบแรกเนี่ยให้เราเข้าไปก่อนแต่ไม่ต้องตีบอสนะให้บอสมันฆ่าเราได้เลย แล้วก็พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยรอบต่อไปนะครับนี่มันก็จะพุ่งเข้าไปได้แบบนี้เลยโดยที่ไม่มี delay นะครับใครที่เคยเข้าครั้งแรกเนี่ยจะรู้ว่ามันมี delay แต่ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็เนี่ยครับเข้าไปแบบนี้ได้เลย เนี่ยทุกคนสังเกตดูนะครับผมเนี่ยไม่ได้ตีบอสเลยนะเลือดบอสอยู่เท่าเดิมเลยอันนี้ผมทดลอง ดูว่ามันจะได้ไหม ก็คือเสี่ยงเลยแหละ อ่ะผมก็พยายามไม่ตีนะครับพยายามเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไหมอ่ะนี่ครับทุกคนบอสตายแล้วนะ เนี่ยครับไม่ได้ตีเลยนะไม่ได้ตีแม้แต่ครั้งเดียวแล้วดูครับได้ปกติเลยแสดงว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รอเวลา จับเวลาเลยตอนมัน44นาทีเนี่ยให้ทุกคนนะครับหยิบมือถือหรือเข้าอะไรก็ได้ครับจับเวลา พอมัน สักประมาณ50วิหรือ55วิเนี่ยค่อยเดินเข้าไปครับ นี่แล้วเราก็เอาชีวิตรอด คือ วิยิ่งน้อยยิ่งดีเหลือ3วิ2วิได้ก็ยิ่งดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาบอสมันจับเราได้เนี่ยไม่เกิน3วิครับตุย บางทีเนี่ยเผื่อเวลาไว้5วิยังไม่พอเลยเพราะว่ามันมี delay ด้วยเนี่ยอย่างมันตุยไปแล้วอะ skill มันยังอยู่ แล้วถ้าเราตุยด้วยนะครับเราก็อดเลยทุกคน ก็ต้องกะอะไรให้มันดีๆนะครับถ้ากะดีเนี่ยมันก็จะติดแบบผมนะครับ4รอบแบบนี้เลย ก็ผมทำติด4รอบใช่ปะ6 4ก็24ครับ ได้ตั้ง24ก็คือ 2,400 เนาะ อันนี้นะครับผมจะทำให้ทุกคนดูแบบสดๆเลยนะอันนี้คือแบบ real time เลย ตอนนี้นะครับมันก็42นาที คือถ้ามันขึ้น 43 นาทีเนี่ยผมก็จะนั่งรอนาฬิกาละ พอมันขึ้นเป็น 44 ปุ๊บ ผมจะกดนาฬิกาเลยทุกคน ก็คือกดจับเวลาครับ พอมันประมาณสัก 50 วิ 55 วิเนี่ย ผมก็จะวิ่งเข้าไปอย่างที่ผมบอกเนาะ นี่นะครับ ผมไม่ได้ตีเลยนะ แต่ต่อให้ตีเนี่ยก็ได้เหมือนเดิมครับ ผ่านเหมือนเดิม ไม่ตีก็ผ่านเหมือนเดิม ได้ 600 เหมือนกัน แต่ภารกิจหลักๆเนี่ยทำไงก็ได้ครับ ให้ทุกคนเนี่ยถึกที่สุดนะ แล้วก็ถ้าทำหลายคนได้เนี่ยมันก็จะผ่านง่ายครับ แต่ถ้าน้อยเนี่ย ก็อันตราย เรานะครับจะต้องทำให้ถึกที่สุด แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุด ซึ่งผมก็จะเตรียมตัวรอเลย เนี่ยครับ ผมจะเข้าไปก่อนครั้งหนึ่งนะ นี่ออกได้ไหม ออกไม่ได้ ไม่เป็นไร ให้มันตีเราให้ตุยเลย โอเค ตุยแล้วครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้มันดีเลย์แค่นั้นเลย อย่างที่บอก อ่ะ แปลงร่าง เปิดฮาคิ ทำอะไรให้เรียบร้อย ติดอาวุธ รอ 44 ครับ อันนี้แบบ real time เลยนะทุกคน โอเค 44 แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกดจับเวลาแล้วทุกคน จริงๆเนี่ยถ้าคนเยอะนะครับ เข้าตอนไหนก็ได้นะ แต่ถ้าคนน้อยเนี่ยเราต้องแบบเข้าตอนวิแบบวิน้อยที่สุดจริงๆนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจับเราได้นะไม่เกิน 3 วินะทุกคนเราตุย โอเค ตอนนี้ 52 53 54 55 โอเคเข้าเลยครับ เหลือ 5 วิ อ่ะ เอาชีวิตรอดให้ได้ครับ 5 วิ ดูดิทุกคน เนี่ยมันจับผมได้ครึ่งหลอดแล้วอะ <laughs> คือมันโหดขนาดไหนอะเนี่ยดูดิ รอดไหมครับ เนี่ยมันดีเลยนะ มันไม่ได้ตายทันทีนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้ไหม600 ตาม step นี่ไง600 เป็นไงทุกคน บอกแล้วครับมันทำได้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มีเพียงเท่านี้เลยนะสำหรับเทคนิคดีๆ รีบเอาไปทำกัน เพราะเดี๋ยวเนี่ยเกมแก้แน่นอนครับ โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากผมกันด้วยกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย